สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แม่จะมารีวิวสกุชชี่ค่ะ สกุชชี่ที่จะรีวิวก็คือสกุชชี่ถั่วหมา นั่นก็คืออันนี้ <laughs> คือแม่เพิ่งไปร้าน Made in Japan มานะคะ ร้านพี่ออย รู้สึกเหมือนไม่ได้ไปนานมากเลยอะ พอดีว่าช่วงนี้แม่ค่อนข้างยุ่งเนาะ ก็มีแบบเดินทางไปนู่นมานี่แล้วก็ มีธุระนะคะ เลยไม่ค่อยได้ไป แล้วเพิ่งได้ไปมาก็ไปเจอสกุชชี่ตัวนี้ ถั่วน่ารักมากเลย ถั่วลิสงอ่ะ เป็นฝักถั่วลิสงอ่ะของ Cutie Creative นะคะ คือตัวถั่วก็น่ารัก อยู่ในถุงยิ่งน่ารักใหญ่เลยอ่ะ มีหน้ามีตา แล้วก็ มีเขียนว่า Open Me Up ข้างหลังนะคะ ก็เป็น Do Not Eat นะคะ รายละเอียดต่างๆนะ ถุงเรียบกริบเลยใช่ไหม เพราะว่าพี่ออยใส่ไว้ในกล่องนะ อย่างที่เห็นนะ อยู่ในกล่องนี้อยู่เลย แล้วก็แม่ไปกับเฌอแตมนะคะ เฌอแตมเขาก็ไปถูกใจอันนี้มากเหลือเกิน สกุชชี่ฮอทดอก สกุชชี่ที่เป็นฮอทดอกนะคะ เป็น dog จริงจังมากอะ ก้นหมา หน้าของหมา ก็เลยกลายเป็นสกุชชี่ถั่วหมานะ จริงๆมีอันอื่นด้วยแต่ว่าแกะสองอันนี้ก่อน อันนี้แม่อยากแกะมาก ออกมาแล้ว กลิ่นถั่วหรือเปล่า ได้กลิ่นเหมือนถั่ว ออกมาก็มีพลาสติกหุ้มอีกชั้นหนึ่งนะคะ เห็นไหมฝักถั่ว เป็นลายถั่ว น่ารักอ่ะ แม่ชอบมากเลย ชอบตัวกล่องด้วย มันเป็นพลาสติกที่แบบ นี่นะคะ นิ่มๆนะ ไม่ได้แข็งโป๊กนะ เปิดเลยดีกว่า เหมือนออกแนวยางๆอ่ะ พลาสติกแบบยางๆหน่อย เป็นยังไง เป็นยังไง ว้าย กลิ่นถั่วหรือเปล่า กลิ่นอะไรเนี่ย กลิ่นถั่วหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่หน้าตาเป็นถั่วมากเลยค่ะ เห็นแล้วอยากกินเลยอะ มันคือถั่วต้มอะ ถั่วต้ม นุ่มสโลนะคะ มาดูเม็ดถั่วกันก่อน ตอนแรกก็คิดนะว่ามันจะเป็นเม็ดๆแหละ แต่ไม่คิดว่ามันจะเม็ดและสีได้เหมือน เหมือนถั่วต้มที่เรากินกันขนาดนี้นะ เหมือนมากอะ เห็นแล้วอยากกินถั่วต้มเลยค่ะ เห็นรู้สึกว่าอยากจะเอาไปซื้อเป็นถุงๆมากินเลยอะ นุ่มสโลว์ด้วยนะคะ แม่เลยอยากจะเอาน้องถั่วเก็บใส่ถุง แล้วเอากล่องนี้ไปใช้จริงๆเลย น่ารักจังเลยแม่ชอบ กล่องนะ เราก็สามารถเอาไปใส่อะไรได้หลายอย่างนะ ดูแม่นะ แม่ว่าแม่ใส่แว่นแม่ได้อะเป็นกล่องใส่แว่น นี่แว่นหายไปแล้วนะคะ ก็เราก็เก็บไปก่อน ไว้รอ รอคิดได้ว่าจะเอากล่องถั่วไปใส่อะไรดี แม่ก็จะมาเอากล่องถั่วไปนะคะ ถุงเขาก็น่ารักเนอะ มีหน้าตาถั่ว หรือไม่ก็ให้เฌอแตมเล่นถั่ว แม่เอากล่อง อันนี้แบ่งกัน อย่างยุติธรรม อ่า ต่อไปนะคะ ก็เป็นหมาแล้ว ฮอทดอกนะ อันนี้เป็นสิ่งที่ อันนี้เฌอแตมอยากได้ค่ะ แม่ก็ว่าน่ารักดีแหละ แต่ว่าก็อันอื่นๆก็น่ารักไง แต่ว่าเฌอแตมนี่แบบชอบอันนี้มากๆ คงจะแปลกดีอะเนาะ กล่องที่ใส่มานี่ก็เป็นเหมือนกล่องฮอทดอกนะคะ เวลาเราซื้อกันนะ เขียนว่า ฮอทดอก ข้างล่างเขียน do not eat นะคะ super soft squishy จืดๆๆๆรายละเอียดต่างๆนานานะ ว้าว อืม หอมมากเลยค่ะ หอมเหมือนขนมปัง ยูมิโน่ นี่ เป็นแบรนด์นะคะ นี่ มีลายเส้นแบรนด์อยู่ข้างล่างนะ แล้วก็เป็นหมาสีดำนะคะ นี่หน้าตรงหน้าเป็นสีขาวๆนะ ที่ร้านนะคะ มีอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นหมาสีเหลือง แต่ว่าเฌอแตมเขาชอบสีดำ จริงๆแม่ก็ชอบตัวนี้แหละ ชอบสีดำรู้สึกสีมันชัดนะ ตัดกับอะไรต่ออะไรได้ชัดเจนสวยงาม นี่เป็นก้นหมา นี่ก็มีรอยเท้าหมาด้วย ข้างบนนะคะ มีใส่ผักด้วยนะ เห็นไหม ใส่ผักราดซอสมะเขือเทศนะคะ แล้วก็ใส่มัสตาร์ดนะ มาดูความนุ่มสโลกันนะคะ นุ่มสโลมากนะคะ แล้วอันนี้ถูกใจแม่ที่งานละเอียดมากเลยอะ ดูลาย ดูลาย ดูเส้น ดูอะไรนะ ดูสิ เห็นไหม ลายเส้นคมชัดนะคะ สวย ดูลิ้นสีชมพูเชียว ดูลายเส้นข้างหลังนะคะ นี่ สวยมาก แล้วก็มาในแพ็กเกจที่เหมือนแบบเป็นฮอทดอกจริงจังนะคะ น่ารักน่ากินเนาะง่ำก้นหมาเข้าไปเลย แล้วก็นี่ก็คือสกุชชี่ถั่วหมานะคะ ที่เอามารีวิวกันวันนี้นะ โอ้แม่ไปร้าน Made in Japan ครั้งนี้แม่เห็นสกุชชี่มาใหม่เยอะมากนะ ทั้งของแบรนด์ใหม่ๆนะคะ ทั้งของแบรนด์เดิมแล้วก็ออกใหม่กันเยอะมาก น้องๆช่วงนี้ชอบสกุชชี่อันไหนหรือว่าอยากให้แม่รีวิวตัวไหนหรือแบรนด์ไหนเป็นพิเศษนะคะ ช่วยคอมเมนต์บอกแม่หน่อยบางทีแบบเยอะมากแม่เลือกมาไม่ถูกเลยนะ คอมเมนต์บอกเลยนะว่าอะไรจะเป็นขนมปังไอบลูมเพนกวินไอบลูมหรือว่า Cutie Creative พุนี่มารุหรืออะไรนะคะ ชอบตัวไหน คอมเมนต์บอกหน่อยว่ากำลังสนใจตัวไหนเป็นพิเศษนะคะ จะได้เลือกมาถูกนะ แม่ก็ฝากติดตามแม่ปูเป้นะคะ ที่เพจแล้วก็ Instagram แม่ปูเป้นะ ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe Channel นี้นะ วันนี้แม่ไปกินถั่วกับหมาก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะช่วยแชร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะช่วยแชร์ด้วยนะคะ